สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิง เลขเด่นเนาะเด่น10หน่วยบนนะครับงวดนี้เป็นงวดที่13แล้วนะครับ ในคลิปนี้อยู่ในหมวดของการ แจกสูตรนะครับแจกสูตรนะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมข้อมูลต่างๆกันครับพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนเนาะว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง ในงวดที่ผ่านมาเนาะ มันไปเข้า หลักร้อยนะครับพี่น้อง เข้าหลักร้อยมา2รอบแล้วเนาะ มาลองตามอีกสักรอบนะครับสักรอบ มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีคำนวณกันเนาะ วิธีคำนวณนะครับเขาใส่หลักหมื่นนะครับของรางวัลที่1บวกกับหลัก10ของเลข3ตัวครั้งที่3นะครับ อันนี้บวกกัน2ครั้ง แล้วก็บวกกับหลักหน่วยนะครับของเลข3ตัวครั้งที่4เนาะ รวมเลขทั้งเบิดแล้วนะครับตามสูตรแหละเอาเฉพาะ เอาผลลัพธ์มันนะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วย มาบวกกับค่าคงที่เนาะ ครึ่งวันนี้ รวมกันแล้วได้8นะครับเอา8มาบวก2ได้0 8บวก3ได้1 8บวก5ได้3 8บวก7ได้5เฮาก็สิได้เลขเด่น0135นะครับ มา อันนี้0135เนาะเลขออก41นะครับ41เข้าเลข1เลข0นี่มาหลักร้อยเนาะ มางวดต่อมาครับคำนวณได้6791นะครับเลขออก67867นะครับ มา2ตัว งวดต่อมาคำนวณได้7802นะครับเลขออก606เข้าเลข0มาหลัก10นะครับ ต่อมาครับคำนวณได้7802นะครับเลขออก662เข้าเลข2มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้0135นะครับเลขออก665เข้าเลข5เนาะ มาหลักหน่วยนะครับ ต่อมาคำนวณได้3468นะครับเลขออก962เข้าเลข6นะครับมาหลัก10ต่อมาคำนวณได้5680นะครับเลขออก044งวดนี้นะครับที่ไปเข้าหลักร้อยเนาะ เข้าหลักร้อย ต่อมาอีกครับคำนวณได้8913นะครับเลขออก221เข้าเลข1มาหลักหน่วยนะครับ ต่อมาคำนวณได้3468นะครับเลขออก843เลข43นี่เขาเนาะเลข8มาหลักร้อยนะครับ ต่อมาคำนวณได้0135นะครับเลขออก863เข้าเลข3มาหลักหน่วย ต่อมาคำนวณได้6791นะครับเลขออก209เข้าเลข9นะครับมาหลักหน่วย ต่อมาอีกครับคำนวณได้6791นะครับเลขออก779อันนี้ก็มาครบเนาะทั้ง3ตัวนะครับ มาว่าต่อมาอีกครับคำนวณได้7802นะครับเลขออก700อันนี้ก็มาครบแล้วเนาะเลข7นี่มาหลักร้อยนะครับ เลข0นี่มา10กับหน่วย มา ต่อมาอีกครับคำนวณได้6791นะครับเลขออก377เลข7มา2ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ของงวดที่แล้วเนาะคำนวณได้7802นะครับเลขออก894นะครับเลข8มาหลักร้อย อันนี้ของงวดนี้ครับ คำนวณได้5680นะครับ เน้นหลัก10หลักหน่วยเนาะพี่น้อง10หน่วยบน แคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาไว้ใช้งานกันนะครับ ถ้ามันใส่ตรรกะเดียวกันเนาะหลังจากที่มันเข้าหลักร้อยมามันก็เดิน10กับหน่วยอีกหลายงวดพอสมควรนะ วันนี้ก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับ พี่น้องเอ๋ยเบิดเวลาแล้วสิลาไลดอกลาลองบ่อยากไปดอกพี่น้องเวลานั้นผัดไล่มา เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่สิหาเลขดีๆสูตรดีๆให้มันได้ สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซั่นแล้ว ลาไปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาตามกันต่อเนาะในคลิปต่อๆไปนะครับยังเหลืออีกข้อมูลอีกหลายแห่งนะครับ ลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ